เลยค่ะ
ไปดูเรื่องของสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้ากรมประชาสัมพันธ์นะครับผู้อำนวยการเขตนะครับท่านสุภพงษ์ชาวแลนด์ตอนนี้ช่วงนี้เดินซ่าอยู่นะครับไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็ประชุมพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตบอกว่าให้การทำงานนั้นต้องทำข่าวสารเน้นข่าวชาวบ้านไม่ทิ้งข่าวราชการปรับภาษาเหนือง่าเหนือห้าให้เข้าใจง่ายชาวบ้านเข้าถึงในโอกาสลงพื้นที่นิเทศงานแค่จังหวัดภูเก็ตนะครับโดยนายสุภพงษ์ชาวแลนด์ครับผู้อำนวยการสำนักงานสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยคณะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อนิเทศงานและรับฟังนโยบายการทำงานของนายทชนพรหมสมสุขนะครับในโอกาสแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตหรือว่า NBT ภูเก็ตคนใหม่นะครับพร้อมกับเยี่ยมให้กำลังใจข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานโดยมีประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับนะครับที่ห้องประชุมใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวในการมานิเทศว่าก่อนที่จะเริ่มลงมือทำงานในแต่ละปีงบประมาณจะต้องมีการวางแผนแนวทางการทำงานให้ตรงตามแผนที่วางไว้และผลิตชิ้นงานต่างๆทางข่าวและรายการที่ผลิตออกไปสู่สายตาพี่น้องประชาชนจะต้องผลิตให้ตอบโจทย์พื้นที่หรือว่าตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่สำคัญประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เรานำเสนอออกไปนะครับอย่าลืมว่ากลุ่มเป้าหมายหลักของการผลิตสื่อหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นั้นยังคงเป็นชาวบ้านนะครับขอให้ผลิตเน้นสิ่งที่ชาวบ้านหรือว่าชุมชนทำรวมกันหรือว่าสิ่งที่ชาวบ้านอยากจะให้กรมประชาสัมพันธ์นำเสนอออกไปอย่างเช่นรายการข่าวเด่นประเด็นใต้รายการแหลงข่าวชาวใต้ที่มีน้องอ้อมอ่านข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรายการข่าวท้องถิ่นในส่วนภูมิภาคที่มีเรตติ้งสูงจึงอยากให้มีการปรับสัดส่วนในการออกอากาศจากเดิมที่มีการนำเสนอข่าวราชการร้อยละแปดสิบร้อยละหกสิบแปดสิบนะครับถึงร้อยละเก้าสิบปรับลดลงมาเป็นร้อยละหกสิบเพิ่มข่าวชาวบ้านร้อยละสามสิบและสถานการณ์หรือว่าข่าวเหตุการณ์สำคัญในพื้นที่ก็ต้องไม่ตกข่าวปรับให้เลื่อร้อยละสิบในส่วนของข่าวราชการคอยปรับเนื้อหาให้กระชับลดคำที่เป็นทางการนำเสนอภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมก็ให้เชื่อมั่นในกรมประชาสัมพันธ์เรานะคะว่ายังคงใส่ใจพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่แลเราอยู่ตอนนี้และ
อืม อืม
เนื้อหาสาระก็จะครบถ้วนนะคะแล้วก็เข้าใจง่ายก็แลเราได้นะคะถูกรายการของกรมประชาสัมพันธ์แล้วนะ <laughs>
ครับ อืม